สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบหก พฤษภาหกสาม หวยออกแน่ไม่เลื่อนแล้ว ในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธนวัฒน์ พลวิชัย โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที นะครับว่ากองสลากไม่มีแผนจะเลื่อนการประกาศผลการออกสลากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งเลื่อนมาเป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ โดยนายธนวัฒน์ระบุว่าก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเกรงว่าการขายสลากกินแบ่งตามกำหนดเวลาเดิม อาจทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายบุคคลนะครับที่เพิ่มความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันเริ่มคลี่คลายลงนะการออกสลากจึงไม่น่าเลื่อนออกไป แต่ขอให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด ก็คาดว่าคงจะเป็นที่แน่นอนนะครับว่าในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม จะมีการออกสลากรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ณ ห้องออกรางวัลของกองสลากสนามบินน้ำนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ก็มาติดตามกันครับขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ